พี่น้องชาวราศีเมถุนครับในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าสามเดือนสุดท้ายของปีนี้มีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีแนวโน้มที่จะค่อยๆพัฒนาผ่านปัญหาและก้าวสู่ความมั่นคงทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในเดือน ตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าสามเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรโอกาสแนวทางหรือไม่ก็การแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่น้องที่สนใจก็เข้ามาดูกันได้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคม หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมถุนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงชาวราศีเมถุนในสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า ทิศทางแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของหน้าที่การงานตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปการงานจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสี่ถ้วย สี่ถ้วยคือความรู้สึกไม่พอใจมาก่อนเลยนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่า ไม่ดีอย่างน้นอย่างนี้การรอคอยบางอย่างเกี่ยวกับตำแหน่งงานหรือว่างานที่กำลังจะเริ่มต้นมันไม่ได้สวยเท่าที่คิดไว้นะครับอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อสภาพจิตใจไม่ว่าจะเป็นงานประจำอาจจะมีการย้ายตำแหน่งงานหรือไม่ก็การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งอาจจะยังไม่สมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นของ สี่ถ้วยก็คือความรู้สึกนะครับเราอาจจะกระทบจิตใจบางเรื่องบางอย่างในช่วงบางเวลาบางขณะ เมื่อไหร่ก็ตามท่านปรับใจปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ได้ ท่านก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้ว งานที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีและก็มีทั้งคุณค่าและมีความหมายไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลานะครับช่วงเวลาของท่านว่ารู้สึกว่าทำใจไม่ได้หงุดหงิดกับบางเรื่องบางอย่างบางสถานการณ์นะครับรอเวลาใจเย็นๆค่อยๆเรียนรู้มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้รับแล้วท่านก็จะเข้าใจและก็จะเปลี่ยนแนวความคิดได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับประเด็นต่อมาคือหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือเรื่องของการตัดสินใจนะครับมีเป้าหมายชัดเจนมีความมุ่งมั่นไม่ว่าท่านจะได้รับงานอะไรมาจะทำงานอะไรเป้าหมายสำคัญที่สุดว่าท่านจะต้องไปให้ถึง ลงมือทำงานและก็มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่จุดนั้นให้ได้นี่เป็นส่วนสำคัญนะครับพลังสติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์ชีวิตที่มีก็จะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านก้าวพ้นจากปัญหาโดยเฉพาะปัญหาทางด้านสภาพจิตใจที่ไม่ดีไม่มั่นคงก้าวไปสู่จุดที่มี อนาคตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นลงมือทำเดินหน้าต่อไปแล้วโอกาสที่ท่านจะได้รับผลสำเร็จก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับอาจจะไม่พอใจแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามท่านมองเห็นคุณค่าของงานได้ ลงมือทำแล้วท่านก็จะก้าวไปสู่จุดที่มีความสำเร็จได้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นงานใหม่ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเริ่มต้นงานในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปก็เหมาะนะครับมีโอกาสมีอนาคตมีความรุ่งเรืองต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเริ่มต้นรับงานใหม่ๆบางคนที่รอคอยงานสมัครงานไว้ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพของตัวเองก็จะเริ่มได้รับเข้ามาในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเหมาะต่อการพัฒนาเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินดาบนะครับอัศวินดาบดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินแต่ว่าการเงินที่เชื่อมโยงกับอัศวินดาบนั่นคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีเรื่องจำเป็นมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั่นคือหมายถึงว่าการสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปในอนาคตอาจจะมีการลงทุนเป็นพื้นฐานสำคัญด้วยในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าเหรียญนี่ก็เรื่องของรายจ่ายมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับการเดินทางซึ่งอาจจะมีจำนวนมากเกินปกติหรือว่ามากแบบที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีเมถุนควรที่จะบริหารเงินด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายไปด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสดีนะครับทีนี้การเงินจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับการงานเริ่มต้นได้สร้างงานสร้างอาชีพมีการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสม กับสถานการณ์ของแต่ละท่านแต่ละคนเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะพลิกสถานการณ์ไม่ดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้การเงินของชาวราศีเมถุนก็จะเริ่มดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีงานมีเงินมีรายได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสร้างความมั่นคงสร้างความร่ำรวยได้ชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงได้ไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินรายรับรายได้บรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนครับ ต่อมาครับเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัวจะเป็นอย่างไรในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นแปดดาบนะครับแปดดาบเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนะครับเหมือนกับว่าท่านกำลังถูกกดดัน ถูกบังคับ ขู่เข็นหรือว่าทำให้ต้องยอมรับ ในอะไรบางอย่างที่ท่านรู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบไม่อยากทำอยากจะรื้อฟื้นอยากจะรื้อ อยากจะแก้ไขนะครับแต่ว่ายังทำไม่ได้นั่นคือประเด็นของความรักอาจจะอึดอัดกับปัญหาบางเรื่องนะครับหรือไม่ก็คำมั่นสัญญา ในบางประการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงสามเดือนสุดท้ายต่อจากนี้ไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักนะครับเป็น สองดาบนะครับสองดาบคือการติดต่อการสื่อสาร ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีเมถุนในการที่จะมีคนรักอยู่ห่างไกลกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเพราะการทำงานการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับในการติดต่อนี้นะครับพี่น้องชาวราศีเมถุน ควรจะทำด้วยความระมัดระวัง ใจเย็นๆเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความกระทบกระทั่งความไม่เข้าใจความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรากำลังติดต่อสื่อสารเจรจากับคนที่เรารักเราชอบหรือว่าเราต้องการมีอนาคตร่วมกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันอย่างไรในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้นะครับช่วงเวลาไหนก็ต้องระมัดระวัง นะครับทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่านะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นสามไม้เท้านี่คือจังหวะที่ต่อเนื่องกันนะครับจะมีโอกาสดีขึ้นมานะครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักนะครับโดยเฉพาะคนรักที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับท่านก็มีโอกาสในการที่จะได้พบเจอนะครับเดินทางไปเจอกันคุยกันตกลงมีสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับความรักเข้ามา รวมทั้งการเริ่มต้นความรักใหม่ๆที่จะดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือเจ็ดดาบนะครับอ่ะมาดูที่เรื่องของอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ควรระวังนะครับในทิศทางแนวทางชีวิตเจ็ดดาบคือปัญหาที่มาพร้อมกับคนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาวราศีเมถุนซึ่งจะมาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับความขัดแย้งมาพร้อมกับเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นการติดต่อการจะเจรจาจะตกลงอะไรในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับก็ต้องระวังป้องกันข้อผิดพลาดและก็ใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนสัญญาอะไรเรื่องอะไรอารมณ์ก็ต้องใจเย็นๆใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์ในการที่จะไปวัดค่าของอะไรมากเกินไปนะครับรวมทั้งระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนบางคนด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ สองในทิศทางแนวทางการแก้ไขนะครับเป็น Temperance นะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นนะครับคือแต่ละคนก็จะมีปัญหามีอุปสรรคที่แตกต่างกันไปไม่ว่าบางคนมีอุปสรรคเรื่องของการงานบางคนมีเรื่องของการเงินบางคนมีเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัวนะครับแต่ว่า Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรามีเวลาสามเดือนในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีให้ดีขึ้นได้นะครับไม่ว่าการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับนั่นคือโอกาสของชาวราศีเมถุนในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ก้าวพ้นปัญหาให้ผ่านอุปสรรคแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา งานก็จะเริ่มดีขึ้นมีงานเข้ามาตลอดมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับจากสถานะที่ไม่มีความมั่นคงมี รายได้น้อยหรือว่าขาดมาเงินขาดมือก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ให้กลับมาดีได้เช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอกาสของความรักยังเปิดกว้างยังพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับความเข้าใจตัวเองได้และก็เข้าใจซึ่งกันและกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดู เรื่องที่สามนะครับส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหานะครับเป็นสิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความสมหวังนะครับชีวิตที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคจะผ่านอุปสรรคได้แล้วก็จะมีความสมหวังในอนาคตนะครับงานดีขึ้นมีความสำเร็จตามที่ตั้งใจเป็นรูปธรรมด้วยนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีงานใหม่ๆเข้ามามีความมั่นคงมีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จตามที่เราต้องการนะครับการเงินก็ดีขึ้นรับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้มีความสุขมีความ สมหวังมีทรัพย์สินมีรายได้มั่นคงขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักก็ดีมากด้วยนะครับมีโอกาสดีหลายๆคนนะครับชาวราศีเมถุนก็อาจจะมีงานมงคลนะครับในเกี่ยวข้องกับความรักมีคนมาร่วมงานเยอะๆมีความเพลิดเพลินมีความสุขมีกิจกรรมที่มีความสนุกสนานเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเป็น หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสดีทางด้านของการเงินจะเข้ามานะครับมีรายรับมีรายได้มีความมั่นคงถือว่าเป็นจุดเด่นจุดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคือเรื่องของการเงินพลิกสถานการณ์การเงินได้มีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงดีมากในเรื่องของการเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการงานของท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่าปัญหาความไม่พอใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่กระทบต่อความรู้สึกของท่านไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อท่านตั้งหลักได้คือใจของท่านเริ่มเข้าใจถึงเหตุผลถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเริ่มที่อะไรใหม่ๆที่ท่านรู้สึกไม่ชอบเริ่มปรับได้เข้าใจได้ชีวิตของท่านก็จะลงตัวนะครับเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสร้างงานสร้างอาชีพเกิดความมั่นคงต่อไปไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับเรื่องของการเงินก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้การลงทุนบ้างค่าใช้จ่ายที่จำเป็นบ้างหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องใช้จ่ายเงินไปค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยก็ต้องระวังเรื่องของการเงินบริหารการเงินด้วยความรอบคอบด้วยนะครับแต่ว่าโอกาสของท่านคือการพลิกสถานการณ์การเงินที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้มีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้ มีความมั่นคงขึ้นโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยเปิดกว้างขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกันรู้สึกอึดอัดไม่พอใจกับข้อบังคับสัญญงสัญญาตรงนั้นตรงนี้ที่ไม่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีไปได้การติดต่อการสื่อสารการเจรจาเรื่องคนรักที่อยู่ห่างไกลกันต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสดีในการที่จะเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความเข้าใจกันได้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่ขัดแย้งก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับเรื่องของคนบางคนที่อาจจะมาพร้อมปัญหามาพร้อมกับความขัดแย้งมาพร้อมกับความสูญเสียบางเรื่องบางอย่างก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางในสิ่งที่ควรระวังอีกประการหนึ่งนะครับโอกาสทีนี้พลิกชีวิตได้เริ่มต้นได้สานต่อสิ่งที่ดีให้มีความสำเร็จได้จะมีอนาคตที่สดใสรุ่งเรืองขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จมีงานเลี้ยงมีความสนุกสนานในช่วงท้ายๆปีและก็จุดเด่นสำคัญมากการเงินดีเยี่ยมสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีเมถุนในสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสดใสมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ